นะ คำว่าคลาสสิกเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนสมัยกรีก แนวคิดแบบของกรีก นะกรีกเอเธนอย่างนี้นะ กับโรแมนติกก็คือเหมือนแบบโรมัน นะสิ่งที่เรียกว่าคลาสสิกเนี่ยก็หมายถึงว่าเอาวิถีมาจากแบบของกรีก โรมันก็คือเอาวิถีมาจาก ของโรมัน คราวนี้ คำสอนหนึ่งของกรีกเนี่ยนะที่เป็นคำสอนที่สำคัญมากแล้วก็ เราก็จะเห็นมาตั้งแต่ โซกราติสตั้งแต่นักปรัชญาเกิดขึ้นของปรัชญาบางทีปรัชญาอาจจะเป็นโจทย์เป็นจำเลยในเรื่องนี้ด้วยนะ เพราะว่า ปรัชญาเองพยายามจะบอกว่า ความจริงเข้าถึงได้ด้วยเหตุผล ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ใช้เหตุผล อย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะเจอในคำสอนของโซกราติสนั่นแหละ ว่าเฮ้ยชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เอาเหตุผลเข้ามาตรวจสอบ คราวนี้จากคำสอนของโซกราติสเนี่ย เวลาชีวิตที่ดีเอาเหตุผลเข้ามาตรวจสอบในที่สุดมันกลายเป็นคำสอนว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เอาเหตุผลมาควบคุมอารมณ์ นะ เอาเหตุผลมาควบคุมอารมณ์ เอาเหตุผลมาควบคุมความรู้สึก นะเพราะนั้นเนี่ย คำสอนแบบนี้มันก็ต่อไปจนกระทั่งเขาจะถือว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ รู้จักประมาณ ว่าอะไรแค่ไหนควรอะไรแค่ไหนไม่ควร การรู้จักประมาณคือการเอาเหตุผลเข้าไปตรวจสอบ แล้วไม่ปล่อยตัวไปตามอารมณ์ ความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็กลายเป็นว่า มนุษย์ต้องรู้จักสะกดกลั้น ควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกมันถึงจะมีชีวิตที่ดีได้ เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นแนวคิดแบบที่รองรับต่อ การที่เราจะเข้าไป สะกดกั้นแล้วก็ควบคุม ความรู้สึกคันความรู้สึกอยากหัวเราะความรู้สึกอยากร้องไห้ นะความรู้สึกอยากนั่นอยากนี่ความรู้สึกโกรธความรู้สึกอะไรเข้าไปควบคุมว่า ให้มันออกมาแค่พอประมาณ คราวนี้ถามอันนี้ว่าเป็นความฉลาดหรือเปล่า คุณคิดว่ามันใช่ความฉลาดไหม นะการที่เข้าไปควบคุมอารมณ์ความรู้สึกให้มันออกมาแค่พอประมาณ
ฉลาดเพราะว่า คนอื่นเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราคิดอะไรข้างในหรือเปล่า
ถ้าเป็นผมผมก็จะบอกว่า ถ้าคนเราใช้อารมณ์ต่อกัน ถ้ามันเป็นอารมณ์ที่ดีก็ดีไป แต่ถ้าเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ย มันพาไปสู่อะไรที่ใหญ่โตรุนแรง ได้
ถ้าไม่มีการควบคุม
ใช่ถ้าไม่มีการควบคุมถ้าไม่มีสติเข้าไปยั้งคิด ใช่ไหมคราวนี้สติคืออะไรสติคือเหตุผล ใช่ป่ะ สติคือการที่เราเอาเหตุผลเข้าไปพิจารณาเรื่องนั้น พวกคุณคงเคยได้ยินเรื่องที่เขาพูดเรื่องไอ้น้ำผึ้งช้อนเดียวอะไรเงี้ย
หยดเดียว
น้ำผึ้งหยดเดียวนะ ในที่สุดตีกันทั้งหมู่บ้านเลย แบ่งฝ่ายตีกันเลยอะไรเงี้ยนะ นั่นก็คือใช้อารมณ์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้อารมณ์โกรธใช้อารมณ์ไม่พอใจแล้วไม่ทันมีสติพิจารณาเหตุพิจารณาผลอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยก็ตีกันทั้งบ้านเลยทั้งหมู่บ้านเลยอะไรเงี้ยแบ่งฝ่ายตีกันเลยเรื่องราวมันเล่ามาอย่างนั้นเนาะ ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยในที่สุดแล้ว มนุษย์มันควรจะต้องรู้จักที่จะใช้ เหตุผลเข้ามาควบคุมอารมณ์ อันนี้เป็นความคิดที่มาจากยุคกรีกนะของฝรั่งนะ แต่ถ้าถามก็มันก็เป็นความคิดแบบเรียกว่าอะไรเดีย ก็คือมนุษย์เป็นสัตว์ที่มีเหตุผลนะเอาเหตุผลมาควบคุมอารมณ์ เพราะฉะนั้นความดีเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดจาก การพิจารณาแบบเนี้ย ถูกไหม
อาจารย์เกี่ยวกับศิลปะยังไง
คราวนี้โอเค คราวนี้ พอมายุคโรมันนะ ยุคโรมันเนี่ยเขา คนโรมันเนี่ยเป็นพวก กระหายอำนาจชอบอำนาจ เพราะนั้นเนี่ยโรมันนี่ในที่สุดแล้วชนะนะ ชนะพวกกรีก นะ เพราะนั้นโรมันก็สร้างอาวุธขึ้นมาแล้วก็ฝึกกำลังทหารแล้วก็ตีไปทั่วแล้วก็ชนะไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยก็สร้างอาณาจักรใหญ่โตแล้วก็ระดมเอาทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาใช้บำรุงบำเรอชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นคนโรมันเนี่ยก็จะ สนใจแต่สิ่งที่มันเรียกว่า เป็นอารมณ์ความรู้สึกหนึ่งตั้งแต่อารมณ์ความรู้สึกถึงความมีเกียรติใหญ่โตอำนาจและในที่สุดก็ไปถึงอารมณ์ความรู้สึกที่จะ หาความสุขจาก อะไรต่างๆนานาทุกชนิดทุกประการ นะ เพราะฉะนั้นคนโรมันเนี่ย มันก็มากลายเป็นคำว่าโรแมนติกใช่ไหมโรแมนติกคือปล่อยอารมณ์ไปตามความรู้สึก อะไรเงี้ยไม่เอาเหตุผลเข้ามาควบคุม ประเด็นก็คือคนโรมันไม่สนใจเรื่องเหตุผล คนโรมันก็สนใจความสุขในชีวิต นะ ความตื่นเต้นอะไรต่างๆเนี่ยความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย โรมันก็เป็นอย่างนั้น ในขณะที่กรีกสนใจเหตุผลสนใจปัญญา สนใจชีวิตที่สงบชีวิตที่ดีอะไรเงี้ย คราวนี้ มันก็เลย สองยุคเนี่ยยุคกรีกกับยุคโรมันเนี่ยเขาก็เลยสร้างศิลปะที่ต่างกัน ศิลปะในยุคกรีกเนี่ยเขาจะสร้างให้เป็นอารมณ์แบบสงบ เป็นอารมณ์ที่นิ่งๆแต่ศิลปะของโรแมนติกเนี่ยเขาจะสร้างให้เป็นอารมณ์ที่หวือหวา ลึกละเอียด แล้วก็ปล่อยมันไปเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ศิลปะแบบของกรีกเนี่ยเขาจะเน้นสัดส่วน เน้น ความพอเหมาะพอเจาะความสมดุล ซึ่งของพวกนี้มันหมายถึงเรื่องของการเห็นด้วยเหตุผลว่าเฮ้ยส่วนนี้เท่ากับส่วนนี้ส่วนนี้เป็นสัดส่วนกับส่วนนี้อะไรเงี้ยนะ เฮ้ยมันไม่ แล้วมันก็แสดงออกถึงอารมณ์ที่อ่อนโยนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาแบบนั้น ก็คือในที่สุดมันก็เลยเกิดความคิดเรื่องอย่างนี้สองด้านของความงามด้านหนึ่งความงามเป็นเรื่องของ สัดส่วน ความพอดีอีกด้านหนึ่งความงาม เขาจะไม่สนใจเรื่องความงามอีกเขาจะไปสนใจเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะสองด้านคือคลาสสิกกับโรแมนติกกรีกกับโรมัน คราวนี้ ถ้าเรามาดูศีลธรรมมันเหมือนกับ การที่เอาเหตุผลไปควบคุมอารมณ์นะ แต่ประเด็นก็คือว่า ในยุคหลังๆเราก็รู้ว่าเฮ้ยถ้าไปควบคุมมันมากๆมันแย่ ในที่สุดแล้วชีวิตมันอยู่ด้วยเหตุผลอย่างเดียวไม่ได้อะไรทำนองนี้ คนยุคหลังนะจะยอมรับแล้วก็บอกว่าเฮ้ย การควบคุมเนี่ยมันทำให้สังคมไปได้ดีก็จริง ระดับสังคมมันไปได้ดี การที่คุณควบคุมจิตใจมันทำให้ความสัมพันธ์ทางสังคมไปได้ดี นะ แต่ว่า มันทำให้ตัวเองทรมาน เพราะว่ามันกลายเป็นความเก็บกดนี่ นะอันนี้ก็จะไปเข้าวิชาจิตวิทยาสมัยใหม่ใช่ไหม ในที่สุดแล้วศีลธรรมเป็นเรื่องของความเก็บกด มันก็เลยจะกลายเป็นปมปัญหาระหว่าง อารมณ์กับเหตุผล ถ้าเอาเหตุผลไปกดอารมณ์ ในขณะที่มันเป็นการเก็บกด สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเครียด แต่ถ้าเอาเหตุผล ไปใช้เตือนอารมณ์ให้มีสติ ให้มีสติ แล้วก็ เข้าใจตัวเองเลยเข้าใจความเป็นจริงของตัวเองอะไรเงี้ย ให้ถูกต้องหน่อยว่าอารมณ์มาจากไหนอะไรทำนองเนี้ย ใช่ไหม ก็อาจจะทำให้ เราสามารถทำให้อารมณ์มันอ่อนลงไปได้โดยไม่เป็นการเก็บกด นั้นประเด็นคือทำยังไงที่จะทำให้อารมณ์มันไม่ถูกเก็บกด จะใช้เหตุผลแบบไหนที่จะทำให้อารมณ์ไม่เก็บกด ในที่สุดศีลธรรมอาจจะกลายออกมาจากเรื่องของสังคมใช่ไหม มาเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่รู้ไปเร็วเกินไปป่ะนะ โอเค